สวัสดีครับ
วันนี้พี่เจออะไรเดี๋ยวพี่เอาให้ดู นี่ครับ เค้ก พี่รู้ว่าพี่จะทำอะไร พี่จะมากินเค้กให้ดูนะครับ ว่า คนรวยเขากินยังไง ไปเลยครับ
เอาละครับวันนี้พี่ก็จะมากินเค้กแล้วนะครับ
นี่ครับ จะมาเลย นี่มันหายไปหรือไม่ครับ
พี่กินไปเมื่อกี้อะแต่มันไม่เห็นหน้าพี่อะพี่ก็จะมากินด้วยอะ
เอาละครับ เดี๋ยวพี่มากินให้ดูครับ
โอ๊ย อะไรอะครับ อะไรกินเลย โอ้โหอะไรอะ โอ้ยครับ อะไรอะครับ
ถ้าใครอยากกินก็ ไปหาซื้อได้นะครับ ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนี่ครับ สำหรับวันนี้ พี่ขอตัวนะครับ ไปแล้วนะครับ